สวัสดีนะครับ ผมนายบุญสมโพทองครับ อยู่พื้นที่ของมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นผู้ดูแล ที่ของมูลนิธิ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของ การเกษตร เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็เรื่อง ของผลไม้แปรรูปก็จะสอนเขา เป็นบางช่วง แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กนักเรียนนักศึกษา ที่จะเข้ามาเรียนรู้ แล้วก็ชาวบ้านก็มีมั่ง จะสอน ในเรื่องของ ตอนผลไม้บ้าง ตอนมะนาวบ้าง เสียบยอดบ้าง อยากจะให้ ผู้สนใจนะครับ ที่ที่จะมาเรียนรู้ในในศูนย์ ชัยพัฒนาเนี่ย ก็ได้เข้ามาแล้วก็ มีความรู้ เอาไปประกอบอาชีพได้เลยครับ